ค่ะจัดให้กับไวๆขายรถนะคะ ที่เต็นท์ SCC Motor สระแก้วนะว่าอยู่สำนักงานใหญ่นะคะ ในจังหวัดสระแก้วตัวเมืองพี่จ๋าใครนะคะ อยากเข้ามาเยี่ยมชมรถที่เต็นท์นะคะ มาเลยพี่จ๋าวายนะคะ ยินดีให้บริการนะ วันนี้พบกันนะคะ อัปเดตรถเข้าใหม่ลูกค้าขาคันนี้นะคะ เป็น Toyota REVO 2.4J Z Edition ตัวขับปี 19 นะ เอาไปเลยนะคะ ลูกค้าราคา 389,000 บาทเท่านั้นนะ งวดตลอดสัญญาคันนี้นะคะ 6,600 บาท เริ่มต้นที่ดาวน์ผ่อน 7 ปี 84 งวดนะคะสำหรับใครมองหากระบะแบรนด์หลักสายใช้งานวันนี้จัดให้ใหม่เพียงแค่ 60,000 เท่านั้น พร้อมแล้วดูรถเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าคันนี้ตัวรถสีขาวนะ กระจังหน้าหล่อเท่แบบนี้เลยนะคะ ตาไฟใสๆนะคันนี้นะ เป็นเดิมๆสายใช้งานนะคะ ห้องเครื่องบอกเลยว่าแน่นๆพี่จ๋านี่เลยนะคะน็อตเดิมโรงงานลูกค้าขาคันนี้มอกแผ่นเพจนะคะ อยู่แล้วก็ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะคะ สตาร์ทเครื่องยนต์ไว้แล้ว L อยู่ R อยู่ระบบเบรก ABS แผ่นกันความร้อนลูกค้าจ๋า สติกเกอร์แอร์นะ ก็ยังอยู่นะคะ คันนี้ลูกค้าขาบอกเลยรับประกันความสวยขอไปเก็บงานนิดหน่อยพร้อมปล่อยเลยนะคะ กระจกข้างโครเมียมมีไฟเลี้ยวนะคะ ตัวแคปเปิดได้กว้างๆแบบนี้เลย นี่นะคะ กระจกเป็นระบบไฟฟ้า กุญแจรีโมทนะคะ ไมล์ 60,000 ไมล์แท้ไม่มีกอนะพี่นะ ฟังก์ชันวิทยุนะคะคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ6 สปีดนะเบาะผ้านะคะ หลังคาสะอาดสะอ้านนะคะ ลูกค้าขาก็แต่ก็จะมีแปลกตาหน่อยก็คือนี่เลย นะคะ ด้านหลังนะคะเบาะคนนั่งเจ้าของเดิมน่าจะเปลี่ยนมา แล้วก็นี่เลยลูกค้าขานะคะเบาะแมลงนะยังอยู่ครบนะจ๊ะ ฮึบ บางเดิมทั้งคันนะคะคันนี้นะ ไฟท้ายนะคะ ก็ไม่มีรอยแตกเซ็นเซอร์นะคะ ไม่แน่ใจว่าใช้ได้ไหมเดี๋ยวให้ช่างดูให้แม็กไลเนอร์ไม่ตรงรุ่นแต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนนะคะ ตัดขอบมาแล้วก็มีรอยเจาะแม็กไลเนอร์มาพี่จ๋าเดี๋ยวให้ช่างดูแลเก็บความเรียบร้อยให้หมดเลยนะจ๊ะ นี่ แต่ว่าโครงสร้างลูกค้าค่ะรับประกันความเดิมนะคะ บอดี้นะคะ ก็ใครสนใจนะคะ เห็นคลิปนี้แล้วนะคะ ถูกใจนะคะ อยากเป็นเจ้าของคันนี้ Toyota REVO 2.4J ลูกค้าคะงวด 6,600 บาท เบอร์โทรลิงก์ไลน์นะปักหมุดด้านล่างนะคะ ต่างจังหวัดมีบริการทำสัญญาให้ถึงที่แล้วก็ส่งรถฟรีถึงบ้านรับรถแน่นอนจ้า